สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับบอมนะครับจาก Image Head Channel นะครับ คราวนี้นะครับมีของน่ารักน่ารักมาอีกแล้วนะ ตั้งแต่ตอนนั้นติดใจนะครับงาน Cos Baby นะที่ซื้อพวกงาน Toy Story มารีวิวนะครับ ตอนนี้ก็เลยเอางาน Cos Baby Rider นะครับ ก็คือจริงๆมันคือ Cos Baby นั่นแหละ แต่ว่าเขาตั้งชื่อว่า Cos Rider นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นงานที่แบบ เอาตัว Cos Baby ที่น่าน่ารักน่ารักนะหัวโตๆนะครับ ตัวเล็กๆเนี่ยเอามาเหมือนขี่ไรเดอร์ที่เขาใช้ในเรื่องหรือว่ายานพาหนะที่เขาใช้ในเรื่อง ในตัวละครนั้นๆนั่นเองสมมติตัวนี้เป็นแบบเพนกวินนะครับเป็น วายร้ายจากเรื่องแบทแมนนั่นเองก็จะขี่แบบขี่เป็ดนะจริงๆน่าจะขี่เพนกวินอะไรอย่างนี้เนาะนะครับอย่างก็จะมีทั้งของ Marvel และ DC นะครับอย่าง wave นี้เป็น wave ของ DC นะครับก็จะมีแบบ เป็นวายร้ายเนี่ยแต่จะให้ดูทีหลังนะฮะเป็นวายร้ายแต่ละตัวอะไรอย่างเงี้ยกับแบทแมนนะครับแล้วก็ขี่แบทโมบิลหรือว่าอะไรแบบเนี้ยนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นเพนกวินนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเขียนว่า The Penguin นะครับ Cos Rider นั่นเองก็คือเป็นชื่องานงานนี้นะครับ เป็นของ Hot Toy นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีเหรียญมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยรีวิวนะ ไม่เคยซื้อมาเลยดีกว่านะ มีเหรียญผมคิดว่าน่าจะหยอดเหรียญไปปุ๊บมันน่าจะโยกได้นะครับ แต่ว่าเสียงเพลงจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลอง unbox ดูกันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูตัวกล่องใกล้ๆก่อนนะครับ ก็ในกล่องนะครับก็จะมีสีสันที่น่ารักมากๆเลย แล้วก็เป็นแบบพลาสติกใสนะครับ ก็จริงๆแล้ว Hot Toy ก็ขึ้นชื่อเรื่องโมเดลอยู่แล้วนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะโหด แล้วก็ดีโหดในที่นี้หมายความว่า คือสินค้าเนี่ยเหมาะสมกับราคาคุณภาพคือโหดมากๆดีมากๆนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมจะมีเขียนว่าmotion ก็คือสามารถขยับได้นะครับ เห็นแสงแสงมันบังไหม แล้วก็มีไฟด้วยเหรอ โอ้มี light up แล้วก็มี music tone นะครับ มีเสียงด้วย นะครับตรงนี้ก็ได้มาในราคา ผมได้มาในราคาละ200-300เองอะตอนนั้นซื้อมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ น่าจะเป็น 8 เดือน 8 มั้ง <laughs> คือนานแล้วนะ คิดดูดิยังไม่ได้แกะรีวิวเลยนะครับ ก็ให้รอซื้อราคานั้นแล้วกันใน Kingdom Come นะ มันลดเยอะมากๆเลย แต่ว่าตัวพวกเด็ดๆก็จะไม่ค่อยมีนะครับนี่มาดูข้างหลังว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีโจ๊กเกอร์นะครับแบทแมนนะโจ๊กเกอร์มี2เวอร์ชันนะเป็นอ๋อของจาเลตจะเป็นมีฮาร์ลีควินมาด้วยนะครับกับเป็นแบทแมนอันนี้น่าจะเป็น ไมเคิลคีตันนะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นไม่เบนอัฟเฟกก็ น่าจะเป็นคริสเตียนเบลน่าจะเป็นคริสเตียนเบลหรือเบนอัฟเฟกไม่แน่ใจนะส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็นเพนกวินนั่นเอง นะครับซึ่งไอ้พวกนี้หมดตลอดเลยนะไอ้ตัวนี้ก็คือเหลือมาลดราคาให้เราซื้อก็ค่อยๆเก็บไปนะครับส่วนตรงนี้นะครับจะมีสติกเกอร์มาให้นะ เขียนว่า Customize Cos Rider นะก็คือ แบบว่าเอาสติกเกอร์มาแปะให้เราได้แปะเนี่ยตามกล่องตามอะไรอย่างนี้นะครับแล้วแต่เราจะเลือกแล้วกันว่าจะแปะตรงไหนนะเป็นแบบให้เราแบบ modify เองนะครับ ด้านล่างก็กล่องนี้ทำมาสวยมากๆนะตั้งแต่งาน Cos Rider อันที่เคยรีวิวแล้วนะก็เลยติดใจนะครับตรงนี้เขียนว่า Hot Toy Cos Rider แล้วก็มีรหัส CSR นะครับ CSRD นะ002โอเคมาเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยครับ นี่นะครับออกมาแล้วตรงนี้ระวังนะเหรียญมันร่วงมานะเวลาแกะเหรียญนี่เป็นเหรียญแบบเหรียญจริงๆอ่ะเป็นเหมือนเป็นเหล็กอ่ะเป็นแบบเงินที่เราใช้อ่ะนะครับน้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยอาจจะเขียนว่า Hot Toy Cosrider เห็นไหมนี่นะครับ สวยมากๆเลยนะเงาด้านหลังก็จะเขียนไปอ๋อด้านหลังเป็นโลโก้ของ Hot Toy นะครับนี่ ทำออกมาดีเลย แล้วก็จะมีนะครับเหมือนเป็นใบ ประกาศมาให้ไม่ใช่ใบประกาศสิใบข้อความแนะนำนะครับว่า ใช้ยังไงมั้งน่าจะนะ นี่ก็เป็น แผนนะฮะ อ๋อนี่สามารถเอามาต่อกันได้เนาะน่าจะต้องใส่ถ่านหรือเปล่า อ๋อเสียบ USB ได้นะครับแล้วก็เอามาเสียบต่อกันได้ด้านข้างจะมีแบบเป็น plug-in USB นะครับน่าจะไม่ใช่ USB น่าจะเป็นอันเล็กๆอ่ะเนี่ยหัวมันอย่างเงี้ย เนี่ยฮะไม่เป็น Type C ใช่ไหม นะครับแล้วก็เสียบต่อกันได้นะแล้วก็ กระดุกกระดิกได้พร้อมกันเลยถ้าซื้อเป็นเซตนะ โอเคมา เรามาดูกันเลยให้ตื่นเต้นอ่ะมันน่าจะน่ารักนะงานเพราะเคยรีวิว Cos Baby มาแล้ว นี่นะครับ น่ารักมากๆเป็นตัวเพนกวินนะครับก็คือตัวร้ายจากเรื่องแบทแมนนั่นเอง นั่งเป็ดอยู่ขี่เป็ดอยู่ ก็คือจริงๆพวกเพนกวินถ้าในแบบใน comic เขาจะมีแบบ ลูกสมุนเป็นพวกเพนกวินแล้วก็อยู่ในถ้ำเพนกวินแล้วมีลูกสมุนเขาแล้วมีพวกของเล่นอะไรพวกนี้เอามาป่วนพวก แบทแมนหรือว่าโรบินนะครับนี่ด้านข้างก็จะมีที่เสียบ ปลั๊กนะครับเพื่อชาร์จไฟเข้าไปนั่นเอง นะตรงนี้เป็นแบบแผ่นเหล็กด้วยนะแผ่นเหมือนอลูมิเนียมนะฮะ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นรูลำโพงนะครับ ด้านข้างเขียนว่า Oswald Cobblepot ก็คือเป็นชื่อตัวละครเขาฉายาก็คือเพนกวินนั่นเองนะครับ ก็เขียนเมเยอร์นะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมี น่าจะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะแต่ว่าด้านล่างก็มีสวิตช์ด้วยนะ อ๋ออันนี้เป็นแบบกดแล้ว หัวตรงปลั๊ก USB จะออกมานะครับนี่ น่าจะเอาไว้ต่อกับตัวอื่นแต่ถ้าไม่มีตัวอื่นก็เลื่อนเก็บได้ใช่ไหม แข็งจัง เอาออกแล้วเอาไม่เข้าเลยนะครับทีนี้อ๋อนี่กดอ๋อต้องกดด้วยนะระบบมันจะเป็นแบบกดแล้วก็เลื่อนนะครับแล้วก็ถ้าดึงมันจะไม่ลงต้องกดปุ๊บแล้วก็เลื่อนลงมา ระบบค่อนข้างดีเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เสียบอีกด้านข้างนะผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีไฟมาให้เลยหรือเปล่านะเพราะว่าตรงนี้มันมีสวิตช์อยู่นะครับ เนี่ยสวิตช์แต่มันไม่ได้เขียนนะว่าไหน on ไหน off อะ เห็นไหม ลองดูนะครับแล้วก็ด้านข้างจะมีช่องใส่เหรียญนะครับตรงโลโก้แบทแมนเนี่ย เห็นไหมน่าจะเอาเหรียญเนี้ยใส่ลงไปนะครับเราลอง เห็นไหมอยู่ไกลไปหรือเปล่า นะครับ ถ้าใส่แล้วมันจะดังไหมหรือว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม เพราะว่าเรายังไม่มีอะไรนะ <laughs> เพราะว่าเรายังไม่ได้เสียบสวิตช์หรือเปล่า ก็เหรียญผ่านแล้วก็ออกมาเลยแบบน่าจะมีเซ็นเซอร์เล็กๆอยู่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะต้องชาร์จไฟแต่เขาไม่มีสายมาให้อ่ะ แล้วก็มีซองนี่มาให้ด้วยนะข้างในมีซองแบบกันชื้นนะเป็นโลโก้ Hot Toys ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองสับสวิตช์แล้วจะติดไหม ก็ไม่ติดอยู่ดีนะครับคิดว่าต้องลองเอาสายชาร์จเสียบไว้ดูนะครับเดี๋ยวผมลองเสียบดูแล้วกันว่าจะติดไหม โอเคครับก็ขออนุญาตขยับมุมนิดนึงนะครับเพราะว่าปลั๊ก มันสั้นนะสายไทยนี้ผมไม่มีด้วยไงมีแต่อันแค่เนี้ยนะครับก็เอาไปชาร์จพวก power bank นะแล้วก็ มันก็เลยสั้นมากแล้วหัวมันเป็น USB ก็เลยต้องใช้อันนี้นะครับต้องขอโทษด้วย โอเคเดี๋ยวเราจะลองเอาไอ้เหรียญเนี่ย แหย่ลงไปด้านข้างนี้นะครับว่ามันจะมีอะไรไหม นะฮะ ปึ๊บ อ้าว ค้างเลยเฮ้ยขยับแล้วเฮ้ยมีไฟด้วย นะครับที่ตาแต่ไม่เห็นมีเสียงเลยมันต้องเปิดสวิตช์ข้างหลังหรือเปล่า นี่เห็นไหมน่ารักมากๆเลย นะครับ หยอดเหรียญปุ๊บมันขยับเลยฮะ เฮ้ยน่ารักแล้วเนี่ย นี่ที่ตาเป็ดมีไฟด้วยนะ เป็นแบบกระพริบกระพริบ น่ารักน่ารัก ผมไม่แน่ใจว่าแต่ละตัวเพลงมันเหมือนกันหรือเปล่า แต่น่าจะเหมือนนะถ้าเวฟเดียวกันนะเพราะว่า มันต้องต่อกันนะถ้าหลายเพลงมันคงตีกันพอดี เนี่ยนะครับแล้วเราก็สามารถเลื่อนที่บอกเนี่ยเห็นไหม ด้านข้างออกมาได้นะฮะ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย เอามาต่อกับตัวอื่นนะครับแล้วลองเสียบแล้วมันน่าจะแบบ ไปด้วยกันได้เลยนะครับโดยการเสียบปลั๊กแค่1ครั้ง นะ น่ารักน่ารักคุ้มนะเนี่ยผมได้มันช่วงลดราคาของ Lazada ไอ้ Shopee อ่ะแค่200กว่าบาทเองจากปกติน่าจะเป็นพัน นะครับนี่หมดรอบแล้วใช่ไหมก็จะเงียบไปก็น่าจะประมาณ1นาทีได้มั้งนะครับที่อยู่ที่เสียงมันอยู่กับการเคลื่อนไหวมันอยู่ นะครับก็ถือว่าน่ารักนะตัวมันเล็กๆเนี่ยประมาณฝ่ามือเองนะครับตัวเล็กมากลองอีกทีดิ <laughs> นิ่งเลย นี่มันจะมีอ๋อตามันจะกระพริบแบบแป๊บหนึ่งแล้วค่อย ขยับนะครับ ไม่ใช่ว่าเหยียบหยอดปุ๊บจะขยับเลยก็จะมีแบบดีเลย์นับ 2-3 วิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขยับเลย ส่วนตัวอื่นผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีแบบนี้หรือเปล่าว่าแบบจะช้าแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าไฟมันเพิ่งเข้าหรือยังไงไม่แน่ใจเดี๋ยวจะลอง เอาเป็นเดือนหน้าดีกว่าเผื่อมันมีโปรลดราคาอีกจะลองซื้อมาแล้วมาเสียบต่อกันดีกว่านะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ้าดึงปลั๊กนี้จะดับไหมลองดูนะ ถ้าดึงปลั๊กก็คือไฟไม่เข้านะครับก็คือจะดับเลยนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเพนกวินงาน Cosrider นะครับ เดี๋ยวก่อนไปคลิปนะเดี๋ยวพาไปชมภาพหลายๆมุมกันเลยนะครับ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวนะครับเจ้าเพนกวินนะครับจากค่าย Hot Toys นะงาน Cosrider นั่นเองต้องบอกเลยว่า คุ้มค่านะสำหรับที่ได้มาในราคานี้นะคุ้มค่ามากๆเพราะว่ามีทั้งระบบเสียงระบบ การขยับนะครับ motion อะไรต่างๆนะมีทั้งไฟด้วยนะไฟก็มีนะเสียงแล้วก็การขยับนะค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยนะครับใครที่ชอบงานน่ารักน่ารักแบบนี้ผมก็แนะนำเลยนะสำหรับ เจ้างาน Cosrider นะก็อาจจะมีแบบ Cos Baby แล้วปะปนกับ Cosrider นะมาสะสมรวมๆกันได้นะแต่จริงๆถ้าแบบครบ wave แล้วมันแบบน่าจะเท่นะแบบขยับพร้อมกันพร้อมกันอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างน่าจะน่ารักนะแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าต้องหยอดเหรียญทีเดียวหรือว่าหยอดเหรียญพร้อมกันทุกตัวถึงจะขยับพร้อมกันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้แต่ต้องลองดูเดี๋ยวเรารอบหน้าจะซื้อมาอีกสักตัวนึงแล้ว มาต่อระบบด้านข้างนะครับว่าพ่วงกันแล้วมันจะเป็นยังไงนะ โอเคก็ฝากติดตามช่อง Image Head Channel ด้วยนะครับฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะครับส่วนใครที่อยากจะพูดคุยกันมากขึ้นนะมีเพจใน Facebook ชื่อว่า Image Head TH นะครับโลโก้เดียวกับช่องเลย นะฮะเข้ามาพูดคุยกันได้นะถ้าไหนตอบได้ก็จะตอบนะครับเรื่องเกี่ยวกับโมเดลของเล่นการ์ตูนอนิเมะอะไรทุกอย่างเลยนะครับโอเคยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย